นี่นะครับวิธีการหั่นหมูนะครับ หมูมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับลายเส้น ให้เราหั่นขวางนะครับ อย่าหั่นตามเส้นแบบนี้นะครับ เนื้อมันจะเหนียวนะครับนี่ครับให้เราหั่นขวางลายเส้นนะครับ นี่ครับ เวลาไปประกอบอาหารมันก็จะ ไม่แข็งกระด้างนะครับผม ก็สวยงามนะครับ หั่นขวางเส้นนะครับ พยายามดูลายเส้นหมูนะครับลายเส้นกล้ามหมู นี่ครับเราจะออกมาสวยงาม นะครับ หั่น ที่ร้านจะใช้เป็นหมูหั่นเองนะครับไม่ใช่หมูสไลด์นะครับเพราะว่าเราจะดูตามเส้นหมู ส่วนวันนี้นะครับเป็นมันอันนี้ก็เฉือนออกนะครับไปเจียว กระเทียมเจียวนะครับมัน อย่าไปหั่นให้ลูกค้ากินนะครับมัน ไม่อร่อยครับ หมูต้องเลือกหน่อยนะครับหมูที่แต่งแล้วไม่มีมัน ขายอาหารก็ต้องใส่ใจลูกค้านะครับ เพราะว่าเราหากินตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าขาย วันสองวันเดือนสองเดือนก็เปลี่ยนธุรกิจไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ใส่ใจลูกค้า นี่ครับเส้นหมูมันจะลายแบบนี้ครับ แล้วก็แบ่งออกมาครับ แบ่งนะครับ แบ่งออกมาครับ แล้วก็หั่นเลยนะครับหั่นขวางเส้น นะครับ แล้วก็ไปหมักนะครับเวลาทำอาหารตามสั่งเราต้องหมักก่อนนะครับเพื่อให้หมูมีรสชาตินะครับ ไม่แข็งกระด้างหมัก ให้มันมีรสชาติมี กลิ่น ขึ้นมานะครับมีความนุ่ม ลูกค้ากินก็จะติดใจนะครับในรสชาติของร้านของเรา ทำไมหมูนุ่มจัง ประมาณนี้นะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ เพื่อสร้างรายได้ ให้แก่ ทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนะครับ ชิ้นเล็กบ้างนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ผสมกันไปไม่ต้องซีเรียสครับ หั่นไปหั่นทุกวันมันก็ชำนาญเองครับ แล้วขนาดแล้วก็หั่นไปครับหั่นขวางหั่น นั่นก็ได้ครับแต่ว่าสำคัญก็คือดูลายเส้นนะครับให้ตัดลายเส้น อย่าหั่นตามลายเส้นให้หั่นตัดลายเส้นนะครับ นี่ครับเส้นหมู แล้วก็แบ่งออกเลยนะครับ แบ่งขนาด พอดีกับที่เราหั่นนะครับ มันก็ เอาออกครับเอาออกไปเจียวมันหมูเลยครับไม่เป็นไรเราเจียวกระเทียมเจียว ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับได้น้ำมันได้กระเทียมได้กระเทียมเจียว นี่ครับ กระเทียมเจียวแล้วก็ไม่ใช้น้ำมันพืชนะครับเพราะมันจะไม่มีรสชาติของความหอม ในกลิ่น น้ำมันนะครับถ้าเราใช้น้ำมันหมูก็มีรสชาติกลิ่นความหอมนะครับของมันหมู เพิ่มความอร่อย ไปอีกแบบนะครับ ห้ามใช้กระเทียมเจียวที่ซื้อมาจากในตลาดนะครับมันไม่มีความหอมนะแบบนั้น มันสะดวกก็จริงแต่ว่าลูกค้ากินก็ ไม่ประทับใจนะครับ ก็หั่นนะตามเส้น มือบาดบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดาครับนักรบ ก็ต้องมีรอยแผลนะครับ หมู3 โล อันนี้สอนวิธีหมักหมูนะครับหมักหมู3 กิโลนี้ใช้น้ำมันหอย ไฮนะครับ เตรียมแตงให้หน่อยนะ ใส่ไปเลยไม่ต้อง เสียดายเครื่องนะ หมูจะได้มีรสชาติที่อร่อยนะครับ ประมาณ หมู3 โลประมาณน้ำมันหอยประมาณถ้วยหนึ่งนะครับถ้วยน้ำซุป เบกกิ้งโซดานะครับ ตัวนี้ช่วยให้หมู นิ่มนะครับ คนละลายในน้ำนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับเบกกิ้งโซดา ใส่ไปเลยครับ2 ช้อน 3 ช้อนชา ช้อนชาไม่ใช่ช้อนโต๊ะอย่าใส่เยอะมันจะเฟื่อน น้ำ2 ถ้วยใส่ไปครับพ่อหมูนี่ชอบน้ำนะครับ ตามด้วยน้ำมันงาครับ ใส่พอประมาณ น้ำตาลทราย 1 2 3 เผื่อไปสักช้อนนะครับสัก4ช้อนหมู3โลสัก4ช้อน 4 เกลือนะครับประมาณ3ช้อนชาครับนิดนึงซอสปรุงรสฝาเขียวครับนิดนึงครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ ใส่ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ น้ำก็จะท่วมประมาณนี้ครับคนเลยนะครับ ใช้มือนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะครับน้ำเยอะเดี๋ยวเนื้อหมูเราก็จะดูดน้ำ ในนี้จนหมดนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำเยอะมันจะไม่นุ่มนะครับ เรื่อยๆครับ นวดไปประมาณ5นาทีครับ หมูเริ่มดูดน้ำแล้วครับ โอเคนะครับ จะใช้ แยกใส่ถุงไว้ก็ได้ครับมัดปากแช่ไว้ เก็บไว้ในตู้เย็น นะครับ นี่เราพักไว้ก่อนนะครับหรือว่าจะใส่ถุงใส่ในตู้เย็นไว้เลยก็ได้นะครับ